Complex
เด็กเหี้ยอะไรวะ
ขัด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 
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
นี่ผมกะว่าจะลอง mix เหล้าด้วยส่วนผสมที่ไม่เคยผสมมาก่อน ก็คือใช้มิกเซอร์
ที่ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะของพวกนี้ก็
ของตลาดทั่วไป
เขาเรียกว่าอะไรเซเว่นก็จะมี
เซเว่นอีเลฟเว่น
อ่าโอเคตัวแรกครับผม
จะ
ชามะลิ
จะมาลองชิมให้ดู
อันนี้ก็เป็นเหล้า
ตัวนี้มันก็จะหอมอยู่แล้ว แต่ก็มีรสหวานด้วย
จัสมินทีทดสอบ
เอาที่อะไรดีฮาเลย
หอมมากเลยนะหอมมากเลยนะ
หอมมากเลยนะ
หอมเหมือนแบบพวงมาลัยตามสี่แยกอะ
มิติใหม่อยู่
เป็นไงบ้าง
เฟื่อนๆแต่ว่าโอเคอ่ะ
เปื่อนเลยวะ
มันจะเฟื่อนนิดนึง คล้ายๆแบบขนมปังเก่า แต่ก็โอเคนะ
ก็หวานนะ
มันหวานไง
มันหวานขึ้น ตัวนี้มันเป็นมันมันมีรสหวานเนี่ยอ่าปกติชามันจะมีชาขมชาหวานตัวนี้เป็นชาหวาน
แต่ก็คือลดลดลด ความขมนี่ไม่ไม่ได้กลิ่นขมเหมือนกัน
แต่กลิ่นเหล้าก็จะหายไปเลยนะครับถ้าใช้ตัวนี้
แต่ยังมีอยู่นิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวมาดูตัวที่สองกัน ชาอูหลง
ชาอูหลง
อ่ะแกะ
ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีสูตรอยู่
สูตรอะไรวะ
อูหลงไฮบอล
อ๋อเอออันนี้น่าจะน่าจะมีคนอ่าเขาเรียกว่าอะไร
ทำแล้ว
กินกันบ่อยอ่ะแก้วนี้บ้างครับ ต้องครับคน
วันนี้เฟื่อนจริง
โอ้โหโอ้โห มึงลอง
กูว่าน่าจะเฟื่อน
กูว่าคนแดกได้เก่งอ่ะตัวเนี้ย
ขอ ขอเล่าเพิ่มหน่อย ไม่ค่อยรู้รส
มันคือชาก็คือคือเอาชามาแดกกับเหล้าอ่ะ
แย่ชาจืดและแบบ
คือมันไม่มันไม่มันเหมือนแบบมันไม่ควรจะมาผสมกับเหล้าอ่ะ
แดกซะอีเย็ดแม่แดกซะอีเย็ดแม่
แดกซะไอ้เย็ดแม่
อ้าวสวัสดีครับ รีวิวมิกเซอร์อยู่
นี่ไงรีวิวนี่ไงสัตว์
นี่ไม่ควรทำเท่าไหร่ครับ แดกให้หมด โคตรเหี้ยไม่ไม่ work เลยอ่ะ
บอกจากที่ที่จะแยกกันแดก ตัวสุดท้าย้
เอ ย
อันนี้เป็นน้ำที่กำลังกันเรียกว่ามาแรง คือ
Good mood
เขาเรียกว่าน้ำกลิ่นมะนาวน้ำผึ้งอันนี้ก็เป็นเป็นน้ำเปล่านะแต่ปกติมันจะเป็นน้ำซ่าๆใช่ไหมที่เป็นน้ำหวานแต่อันนี้เป็นเอออันนี้เป็นน้ำเปล่าที่มีรสหวาน
มีรส แต่อันนี้มีรสหวานด้วย
เทให้หมด ทดสอบ
ผมว่าลื่น คือแบบว่าเหล้ามันหายไปเลยอ่ะ คือเหล้าหายไปเลยครับ
อันนี้ตัวเนี้ยสมควร
อืม
ถ้าจะเอามาผสมเพราะว่ามันกลบกลิ่นเหล้าหมดเลย
แต่ไม่รู้ว่า ทางชีวภาพมันจะทำให้ใครเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่ามันรสชาติมันดีมาก
แต่เรากินก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้คงเป็นเลย <laughs> ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว อันนี้แนะนำเลยว่าเหมาะมากที่จะใส่
ในที่สุดสามตัวนี้
ขอขอ
สามตัวนี้แนะนำว่าตัวนี้ดีที่สุดเรียงตามลำดับ
ได้ขอเรียงเป็นอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้คือกลิ่นรสชาติโดนกลบอันนี้กลิ่นโดนกลบ อันนี้
ไม่ควรไม่ไม่ควรไม่ไม่ควรไม่ควรไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน
ไป ไป ไป
สองกูว่า
แนะนำนะครับใครจะลอง
กูอาจจะใช้ sound ตัว Tele เก่า
กูไม่น่าใช่
หมายถึงว่ามันอัดเสียงนะ